สวัสดีค่ะชาวราศีมังกร กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับช anel ของเรานะ Tarot by แม่โบโฮนะคะแม่โบโฮมาช้านิดนึงในส่วนของเดือนนี้ต้องขออภัยชาวราศีมังกรทุกท่านด้วยนะคะ แต่ก็พยายามแล้วล่ะที่จะมาให้ได้นะคะนะรีบที่สุดแล้วเท่าที่ทำได้นะคะ ต้องขออภัยจริงๆนะแล้วก็ดีใจด้วยถ้าเกิดว่าชาวราศีมังกรท่านใดที่ยังตามดูแม่โบโฮอยู่นะเข้ามาดูคลิปนี้ไปพร้อมๆกันนะคะกับคำพยากรณ์ในส่วนของการเปิดไพ่ชุดใหญ่ Celtic Cross ค่ะนะคะครอบคลุมการพยากรณ์ในทุกมิติเลยสำหรับเดือนสิงหาคมนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าลัคนาราศีมังกรผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบห้ามกราคมถึงสิบสองกุมภาพันธ์ ไพ่ในเดือนสิงหาคมไพ่ทาโร่ของคุณเนี่ยนะคะจะบ่งบอกอะไรมาบ้างนะคะแต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปดูในส่วนของรายละเอียดค่ะแม่โบโฮขอฝากในส่วนของช่องทางการติดตามเราไว้ด้วยนะคะกับ Channel นะคะ Tarot by แม่โบโฮนะคะแล้วก็ช่องทางสำหรับใครที่สนใจในเรื่องของการพยากรณ์รายบุคคลนะคะนะสามารถที่จะติดต่อแม่โบโฮมาได้นะคะทั้งในส่วนของ ไลน์ ก็ได้ค่ะหรือว่า Facebook ก็ตามทีนะคะรายละเอียดขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะนะบางท่านบอกว่า ดูคำพยากรณ์แบบนี้ไปเอาไปตัดสินเรื่องสำคัญสำคัญได้หรือเปล่าคะแม่โบโฮ ถ้าว่าไปนะต้องบอกอย่างนี้ค่ะการพยากรณ์ของเรามันเป็นการพยากรณ์องค์รวมนะคะเราไม่ได้ชี้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเป็นเรื่องอะไรที่ไม่สำคัญมากโอเคแม่โบโฮเข้าใจนะคุณอาจจะใช้เอาไปเป็นแนวทางในการตัดสินใจได้นะคะแต่ถ้าเกิดเรื่องไหนที่เป็นเรื่องสำคัญสำคัญในชีวิตอะแนะนำว่าเปิดไพ่ของตัวเองมันจะดีกว่านะคะเพราะว่ามันเฉพาะเจาะจงจริงๆเลยเนื่องจากคนแต่ละคนวันเวลาในการเกิดอะไรก็ไม่เหมือนกันแล้วค่ะดังนั้นแล้วเราไม่มีโอกาสรู้เลยว่าไพ่ จะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะคะที่เป็นเฉพาะของบุคคลนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยเลยแนะนำว่าถ้าเป็นเรื่องสำคัญก็มาเปิดไพ่เลยก็ได้นะคะไม่มีปัญหาตรงนี้นะคะถามว่าค่าบริการเป็นยังไงคะแม่โบโฮเริ่มต้นที่เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะโอเคนะคะมามาดูกันดีกว่านะสำหรับไพ่นะคะของลัคนาราศีมังกรประจำเดือนสิงหาคมนี้นะคะหน้าตาเป็นยังไงกันบ้าง แม่โบโฮขออนุญาตเปิดไพ่หันหน้าเข้าหาตัวเองนะคะอันนี้ให้ดูก่อน <laughs> ใบแรกของคุณ แม่โบโฮเปิดไพ่หันหน้าเข้าหาตัวเองก็แล้วกันไม่รู้ว่าเรียงไพ่ออกมาไม่ดีหรือยังไงเดี๋ยวดูนะนิดนึงอ่ะโอเคนะคะ ใบแรกมาก็หนักหน่วงเลย <laughs> ชาวราศีมังกรขาเกิดอะไรขึ้นเอ่ยเดือนสิงหาคมนี้ อืมงานก็แน่นนะงานชุกเลยเนี่ย อืมเรื่องของความรู้สึกก็ไม่ใช่ย่อยเหมือนกันนะคะมีเรื่องให้ขบคิดดีทีเดียว ความรู้สึกไพ่ความรู้สึกคุณ ขึ้นมาชัดเจนโดดเด่นดีจังเลยอะค่ะชาวมังกร มา ดูกันดีกว่าเนาะ โอเค เอาเรื่องอะไรก่อนดีอะชาวราศีมังกรใบแรกเปิดมาได้สิบดาบ <laughs> แม่โบโฮเห็นไพ่คุณแล้วแม่โบโฮแบบเราจะเริ่มกับตรงไหนกันก่อนดีอะชาวราศีมังกร เดือนนี้นะคะเอาเรื่องเอาเรื่องเตือนก่อนไหม เนาะลองดูอย่างนี้ก่อนก็แล้วกันนะคะ ชาวราศีมังกรค่ะในเดือนสิงหาคมมีอะไร โดดเด่นบ้างอะอย่างแรกเลยไพ่ใบแรกของคุณเปิดขึ้นมาเจอสิบดาบแบบนี้นะคะต้องบอกก่อน เดือนสิงหาคมนี้จะเป็นเดือนที่คุณจะ รู้สึกได้ถึงเอฟเฟกต์บางอย่างจากคนรอบตัว เอาอย่างนี้นะถ้าเป็นในเรื่องของการงาน มันจะมีคนทำอะไรบางอย่าง ที่คุณจะเกิดความรู้สึกว่าเหมือนคุณถูกหักหลังเหมือนคุณถูกแทงข้างหลัง คุณมีความรู้สึกว่าไว้ใจไม่ได้เลย ไว้ใจใครไม่ได้เชื่อไม่ได้พึ่งพาไม่ได้มันจะเกิดอารมณ์ประมาณนี้เกิดขึ้นนะคะคุณจะรู้สึกเฟล ขั้นสุดละใช้คำนี้เฟลถึงขั้นสุดเลยว่าเอ้ยทำไมสถานการณ์มันถึงออกมาเป็นแบบนี้ทั้งที่จริงๆถามว่าเกิดอะไรขึ้นแม่โมโหดูไพ่ใบติดกันของคุณเนี่ยนะคะ เนื่องจากดูจากสถานการณ์ก็คือว่ามันมีคนแอบอิจฉาคุณอะส่วนหนึ่งนะ คนแอบอิจฉาในความสามารถที่คุณมีเนื่องจากอะไรไพ่ของชาวราศีมังกรอีกใบหนึ่งที่ขึ้นคือบ่งบอกว่า คุณเป็นคนมีความสามารถคุณเป็นคนเก่ง handle ทำทุกอย่างแล้วจบที่ตัวเองได้ แล้วบังเอิญบังเอิญในความเก่งของคุณนะคะมันอาจจะมีใครบางคน ที่อยู่ในที่ทำงาน สายงานเดียวกับคุณเพื่อนร่วมงานใครก็ตามแต่เถอะที่เขาเห็น ในความสามารถอันโดดเด่นของคุณตรงเนี้ย นะเขาเห็นนะว่าคุณอะสร้างเงินสร้างทองได้ด้วยตัวเองสร้างเกียรติยศชื่อเสียงสร้างการยอมรับได้ด้วยตัวเองมีความสุข อะไรก็ตามคุณเนรมิตได้ด้วยตัวคุณเองหมดเลยและมันเลยทำให้เขารู้สึก ไม่ค่อยจะ โอเคในจุดเนี้ยคุณนึกออกไหมอารมณ์เหมือนกับว่า ไม่ไม่ได้มีใครอยากเห็นใครดีกว่าใครเออใช้คำนี้ก็แล้วกันมันไม่ได้มีใครอยากที่จะเห็น ใครดีไปกว่าใครก็เลยกลายเป็นความรู้สึกที่ว่าเมื่อเขาเห็นคุณประสบความสำเร็จเขาเห็นว่าคุณทำงานทุกอย่างมาแล้วโดดเด่นได้รับการยอมรับนะคะมีฝีมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยอดไม่ได้ที่จะต้องทำอะไรที่ เหมือนบั่นทอนความรู้สึกคุณอะ ตัดรอนกำลังใจของคุณทำให้คุณรู้สึกแบบ ไม่ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือที่ดีเออเหมือนสมมุติถ้าคุณร้องขอความร่วมไม้ร่วมมือไปก็อาจจะออกแนวเหมือนกับทำแบบส่งๆให้หรือบางทีก็ ทำเนียนๆไม่ช่วยซะอะไรประมาณนี้ค่ะมันจะมีเรื่องอย่างเงี้ยเกิดขึ้นในเรื่องของการทำงานของชาวราศีมังกร ในเรื่องของความรู้สึกอะแม่โบก็ต้องพูดเนาะเนื่องจากมันมีไพ่ใบนี้ขึ้นเนี่ย หมายความว่าอะไรคุณอาจจะเจอสถานการณ์จากคนรอบตัวคำว่าคนรอบตัวในที่นี้รวมไปถึงคนรักอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะคนรักคนในความสัมพันธ์ของคุณน่ะ หรือแม้แต่คนที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันกับคุณเองเนี่ย มันอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างออกมาแล้วทำให้คุณ คุณเจอพฤติกรรมบางอย่างแล้วมาทำให้คุณรู้สึกท้อแท้ คุณทำอะไรดีๆด้วยแล้วคุณมีความรู้สึกว่าทำไมเขาตอบแทนคุณแบบนี้ล่ะ <laughs> ทำไมเขาปฏิบัติถือปฏิบัติกับคุณแบบนี้เหมือนคุณจะรู้สึกประมาณนี้นะคะคุณรู้สึกแบบนี้แม้แต่ในเรื่องของคู่ครองเองนะคะหรือว่า คนที่คุณคบหาอยู่เองนะชาวราศีธนูในเดือนสิงหาคมคุณจะรู้สึกเหมือนกับ ไม่ได้รับการใส่ใจเท่าที่ควรอะคุณจะมีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นเหมือนคุณมีความรู้สึกว่า เอ่อตอนจะดีก็ดีเนาะตอนจะดีก็ดีจังเลยแต่พอแบบพอเหมือนอะไรแบบไม่อยากจะไม่อยากจะอะไรกับคุณก็ก็ทิ้งกันง่ายๆเลยคือเหมือนกับเออไม่สนใจไปเลยอะไรประมาณนี้ค่ะคุณจะเกิดความรู้สึกอารมณ์ประมาณนี้เกิดขึ้นได้นะคะเนื่องจากว่า คุณมีความรู้สึกว่าก็เอ่อมีอะไรเวลามีปัญหาสู้กันมาตลอดเวลามีปัญหาก็ก็ผ่านมาด้วยกันไม่ใช่หรอแล้วทำไมพอบางทีบางครั้งคุณรู้สึกเหมือนคุณต้องการกำลังใจบ้างคุณต้องการที่ชาร์จความรู้สึกดีๆบ้างอย่างเงี้ยแต่มันอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะ อาจจะไม่ได้ให้คุณไม่ได้ให้คุณแบบเต็มที่อ่ะเออไม่ได้ให้คุณขนาดนั้นเหมือนเขารู้สึกว่าคุณก็คุณเก่งไงคุณก็เผชิญของคุณได้อะไรประมาณเนี้ยค่ะคุณจะรู้ความรู้สึกนี้ได้ตัวด้วยตัวด้วยตัวคุณเองว่า เออเหมือนคู่คุณอ่ะเขาจะเฉยๆเขารู้สึกว่าก็คุณเก่งไงคุณก็ ลุยไปสิอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อีกอย่างหนึ่งในเดือนสิงหาคมนี้สิ่งที่ต้องเตือนชาวราศี มังกรเลย คือปัญหาอันจะเกิดขึ้นจากการสื่อสารค่ะ การพูดคุยนะคะให้ระมัดระวังการพูดคุยของคุณให้ดีไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยกับคนที่อยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าคุณ การพูดคุยกับคนรอบข้างหรือแม้แต่การพูดคุยกับคนรักของคุณมีโอกาสที่จะขัดแย้งค่อนข้างสูงนะคะมีโอกาสที่จะทำให้คุณรู้สึกแบบไม่สบายใจอ่ะใช้คำนี้ค่อนข้างจะสูงมากนะคะเนื่องจากอะไรแม่โบโฮดูไพ่ที่ขึ้นมาอีกใบหนึ่งนะคะ มันจะมีเรื่องในเร็วๆนี้ในเดือนสิงหาคมนี้มันจะมีเรื่องที่จะทำให้คุณรู้สึก เสียใจผิดหวัง เกิดขึ้นนะคะคำว่าเสียใจผิดหวังในที่นี้แม่โบโฮไม่ได้ตีความแค่ในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์อย่างเดียวต้องบอกก่อนนะ คุณอาจจะผิดหวังเสียใจในเรื่องของการงานก็ได้นะคะคือคุณตั้งใจดีคุณตั้งใจทำสิ่งดีๆคุณตั้งใจจะทำอะไรดีๆคุณตั้งใจทำงานนี้อย่างเต็มที่อะไรประมาณนี้ค่ะแต่มันดันมีอะไรก็ไม่รู้ว่าทำให้คุณรู้สึก ผิดหวังและเสียใจจากการกระทำของใครบางคน หรือ คุณได้เจอคำพูดอะไรบางอย่างเข้าไปเพราะอะไรไพ่การสื่อสารค่อนข้างโดดเด่น ความรู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจที่จะได้ได้จากไหนคะคุณส่งให้คนอื่นหรือไม่คนอื่นส่งให้คุณนะคะมันจะค่อนข้างโดดเด่นในจุดนี้มากนะคะ ไพ่อีกใบหนึ่งยังสะท้อนอีกว่าถ้าในระยะเดือนสิงหาคมนี้ชาวราศีมังกรพึงระวัง การมีปัญหากับคนที่อยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าคุณ การมีปัญหากับคนที่อยู่ในตำแหน่งที่เป็นผู้ใหญ่กว่าคุณค่ะเพราะอะไรคะไพ่บอก งัดข้อไปคุณเจ็บตัวเปล่าคุณจะเหนื่อยตัวคุณจะเหนื่อยเปล่า ไม่ได้ขึ้นใบเดียวนะบอกก่อนชาวราศีมังกรค่ะขึ้นมาเน้นๆสองใบเลยที่เห็นในเวลาเนี้ยนะคะว่า ชาวราศีมังกรคุณจะมีมีเหตุจะต้อง มันจะต้องมันจะต้องมางัดข้อกันอะมีเหตุจะต้องงัดข้อหรือมีเหตุจะต้องถกเถียงวิพากษ์วิจารณ์พูดคุยหรือเข้าไปคุยกับคนที่อยู่ในตำแหน่งสูงกว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะนิ่ง แต่เป็นคนจริงจังกับชีวิตเป็นคนซีเรียสอ่ะใช้คำนี้เลยเป็นคนที่ มีอำนาจในมือใช้คำนี้นะคะและถ้าไม่อะไรไม่สบอารมณ์เขาพร้อมจะ ใช้อำนาจที่มีในมือ มาจัดการคุณได้เหมือนกัน ใช้อย่างนี้นะใช้คำนี้นะเออจากจากหน้าไพ่ที่มันขึ้นนะคะดังนั้นแล้วเนี่ย ใครที่ทำงานในเรื่องของการสื่อสารคุณจะเป็นนักขายคุณจะเป็นนักพูดนะคะหรืออะไรก็ตามที่ข้องแวะกับการสื่อสารทั้งหมดให้ระมัดระวังการสื่อสารของคุณในช่วงนี้ให้ดีนะคะมีโอกาสที่การสื่อสารจะนำมาในเรื่องของปัญหานะคะพูดไม่เข้าหูเขาอ่ะยกตัวอย่างพูดแล้วไม่เข้าหูเขาหรือพูดแล้วไปทำให้เขาไม่พอใจอ่ะสมมุตินะ หรือมีใครพูดอะไรมาแล้วมันทำให้คุณเจ็บใจเออคุณรู้สึกผิดหวังคุณรู้สึกแบบ ทำไมต้องพูดขนาดนี้นะคะเนื่องจากอะไรชาวราศีมังกรค่ะเดือนสิงหาคมเนี้ยไพ่ของคุณโดดเด่นเรื่องของการ แม่โบโฮใช้คำนี้นะการแสดงแสนยานุภาพของตัวเอง ไพ่คุณโดดเด่นมากคือหมายความว่าอะไร คุณรู้ว่าคุณจะมีปัญหากับใครบอกอย่างนี้นะคุณมีคุณมีเซนส์อยู่แล้วอะเราเราแล้วว่าคุณจะต้องมีปัญหากับใครแล้วถามว่าไพ่ใบสรุปของคุณเกิดอะไรขึ้นไพ่บอก คุณพร้อมจะชน ไพ่บอกงี้เลยค่ะคุณจะไปรบกับเขาแล้วอะเพราะไพ่ The Chariot ขึ้นคุณกำลังจะออกไปแบบ จะฟาดฟันกันให้สุดไปเลยอารมณ์ประมาณนี้เลยนะคะแต่สิ่งที่ไพ่สะท้อนออกมาอย่างที่แม่โบโฮบอกคุณไปด้วยความรักและหวังดีจริงๆไพ่สะท้อนออกมาบอกว่าชาวราศีมังกรขา บางสิ่งบางอย่างเอาไม้ซีกไปงัดไม้ซุงบางทีไม่คุ้มเหนื่อย นะคะเพราะอะไรคุณมี The Magician คุณรู้ว่าคุณเก่งคุณรู้ว่าคุณทำทุกอย่างได้ด้วยตัวคุณเอง คุณมีความสามารถในตัวแต่ความสามารถของคุณกลายเป็นสิ่งที่มาทิ่มแทงคุณกลายเป็นสิ่งที่คนอื่นเอามาเป็นจุดแล้วก็แบบคอยแกล้งคุณคอยแบบเอ่อเขาเรียกอะไรนะคอยคอยตัดขาเก้าอี้คอยอะไรอย่างเงี้ยคอยเลื่อยขาบ้างคอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีตรงนี้เข้ามาดังนั้นในเดือนนี้นะคะ แล้วชาวราศีชาวราศีมังชาวราศีมังกรอาจจะเกิดคำถามว่าเอาแล้วแม่โบโฮแล้วเธอจะให้ฉันทำยังไงก็ในเมื่อฉันรู้ว่าฉันจะต้องมีปัญหากับคนแบบนี้แน่ๆนะคะ คือมาดูใบล่างอ่ะขออนุญาตขยับมานิดนึงนะคะ ถ้าดูจากไพ่แล้วแม่โบโฮก็ต้องบอกละค่ะถ้าชาวราศีธนูสามารถคุมในเรื่องของ อารมณ์ของเราได้นะคะคุมในเรื่องของอารมณ์ของเราได้อะมันก็จะช่วยคุณได้ในระดับหนึ่งต้องใช้คำนี้นะคะมันจะช่วยคุณได้ในระดับหนึ่งเหมือนเพราะอย่างที่บอกคุณเป็นคนฉลาดแม่โบโฮบอกเลยว่าไพ่คุณขึ้นอ่ะคุณขึ้น The Magician มาคุณฉลาดค่ะคุณเนรมิตทุกอย่างได้ดังนั้นแม้แต่ในเรื่องของการรบทางอารมณ์อ่ะคุณก็เนรมิตได้ว่าจะให้มันดับไปหรือให้มันพุ่งต่อนะคะแม่โบโฮต้องใช้คำนี้กับคุณเลยนะคะเพราะอะไรคะที่ผ่านมา ทำไมเขาจะไม่อิจฉาคุณล่ะ การงานคุณเติบโตก้าวหน้าดีจะตายคุณได้แปดไม้เท้าขึ้นมานะคะ เติบโตโดดเด่นมากนะคะ เป็นอะไรที่แบบงานเข้าไม่หวาดไม่ไหวอะ่ะ คือถ้ามีคนทำงานร่วมกันในสายเดียวกันกับคุณอ่ะเขาก็ต้องเหล่คุณเหมือนกัน เพราะคุณเอะอะลูกค้าเรียกคุณเอะอะลูกค้าเรียกคุณอ่ะใช้คำนี้นะคะ มันเกิดไอสิ่งนี้เกิดขึ้นมา ทีนี้ถามว่าแล้วก่อนหน้านี้คุณเผชิญกับสภาวะอะไรบอกเลยคุณเซ็งมาก คุณเซ็งคุณเบื่อกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยกับการที่คุณต้องมีคุณไปมีปัญหากับคนที่อยู่เหนือคุณ แล้วก็คุยกันไม่ลงตัวสักทีจบกันไม่ได้สักที แล้วมันก็ยืดเยื้อคาราคาซังกับคุณมาตลอดนะคะ คุณเกิดความรู้สึกยังไงไพ่มีหนึ่งใบเกิดขึ้นบอก อยู่ในความรู้สึกที่สับสนเหมือนกัน เหมือนถามตัวเองเหมือนกันเอาไงดี นะคะ คุณที่ผ่านมาคุณถามตัวเองตลอดแหละ เอาไงดี ต่อดีไหม ไปต่อไหม หรือพอแค่นี้ในเรื่องของงานนะคะ บอกเลยคุณเหมือนเกิดความถามกับตัวเองเลย จะอยู่ตรงนี้ต่อดีไหมหรือไปแค่นี้ จะยังเป็นคนจะยังเป็นคนนิ่งๆแบบนี้ดีไหมจะยังจะยังคีปลุกของตัวเองแบบเป็นคนนิ่งๆ ไม่ไปกล้าวใส่เขาดีไหมหรือ หรือกล้าวไปเลยหรือว่าแสดง power ให้รู้เลยว่าฉันไฟคุณได้นะ เออเนี่ยมันเกิดอะไรแบบนี้ค่ะคำถามวนเวียน <laughs> อยู่กับชาวราศีมังกรเลยเกิดขึ้นเลยว่าเอายังไงดี เพราะคุณน่ะรู้สึกเบื่อมากแล้ว คุณรู้สึกเบื่อกับสถานการณ์เต็มที่แล้ว ไม่ว่าใครจะมาชวนอะไรยังไงก็ตามทีนะ เหมือนสมมติคุณทำงานตรงนี้อยู่แล้วงานตรงเนี้ยมันมีปัญหากับคนที่อยู่ในจุดที่สูงกว่าคุณ แล้วใครมาเชื้อเชิญคุณแบบชวนคุณแบบ เออกลับมาทำงานต่อไหมหรืออะไรมาอยู่ตรงนี้มาทำที่นี่ต่อไหมอะไรเงี้ย คุณมีความรู้สึกเหมือนแบบ ไม่ต้องเอาอะไรมามาเสนอคุณก็ได้ คุณมีความรู้สึกเหมือนคุณ คุณไม่โอเคอ่ะ เออ คุณไม่มีความสุขเลย ใช้คำนี้นะ คุณไม่มีความสุข เพราะ เพราะคุณเบื่อกับสิ่งที่คุณเผชิญอยู่นะคะ ทีนี้ไพ่ถึงได้บอกคุณว่า ในเดือนนี้สิ่งที่คุณมีโอกาสมันเลี่ยงไม่ได้แน่ๆ คือหนึ่งมันมีโอกาสที่จะปะทะกันทางคำพูดอยู่แล้วค่ะ เพราะสองดาบขึ้นนะคะ แล้วคุณจะรู้สึก เหมือนมันจะมีสถานการณ์บางอย่างนะ แม่โบบอกก่อน มันจะจะมีสถานการณ์บางอย่างมาให้คุณตัดสินใจเลือก แล้วคุณรู้สึกไม่อยากเลือก หรือบางคน ต้องเลือกแต่เลือกไม่ได้ ใช้คำนี้นะคะคำว่าเลือกในที่นี้คืออะไร บางท่านเองอาจจะเจอปัญหาหนักหน่วงจากการทำงานเข้ามาแล้วรู้สึกแบบ อยู่ไหมหรือไปต่อ ฮึม ขึ้นมาเลยค่ะ ไม่ได้ตำแหน่งเดียวด้วย อยู่ไหมหรือไปต่อ อารมณ์อย่างเงี้ยเกิดขึ้นเลยในความรู้สึกของคุณนะคะ ดังนั้นแล้วสิ่งที่เป็นห่วงจริงๆ คือเรื่องของความรู้สึกชาวราศีมังกรล้วนๆเลย เพราะไพ่ดาบคุณทรงอิทธิพลมากนี่ขึ้นมาในสิบใบนี่ขึ้นสี่ใบแล้วนะคะ ดังนั้นแล้วอยากจะบอกชาวราศีมังกร เดือนนี้ เย็นได้เย็นค่ะ <laughs> ใช้คำนี้จริงๆใช้คำนี้จริงๆคุณชาวราศีมังกรค่ะคุณเป็นคนเก่งจงเชื่อมั่นในความเก่งของตัวเองถ้าคุณเชื่อว่าคุณเก่งแล้วคุณคุมสถานการณ์ได้มันจะเป็นไปตามนั้นเพราะอะไรคะคุณเป็นแม่ทัพหรือชาริออตขึ้นแล้วอ่ะจะรบแล้วนะคะจะรบแบบไหนต้องถามตัวเองค่ะคุณตั้งตั้งทัพจะรบแบบไหนถ้าคุณรบแบบคนที่เขาเรียกอะไรอะ แบบแบบคนที่พร้อมจะไฟอ่ะ คุณก็ไฟได้เลยแต่ก็บอกนะเขาก็พร้อมไฟคนที่เขาอยู่ในตำแหน่งเหนือคุณเพราะอะไรคะไพ่โดดเด่นมากคุณมีโอกาสที่จะต้องไปอยู่กับไปเจอปัญหาอย่างเงี้ยผู้ชายที่บอกเนี่ยเป็นผู้ชายด้วยนะ คือต้องเจอปัญหากับคนที่เป็นลักษณะแบบ จริงจังตรงไปตรงมาเออใช้คำนี้เลยนะคะแล้ว แล้วก็แบบ เออ เป็นคนพูดจริงทำจริงอ่ะเป็นคนไม่ยอมแพ้อะไรถ้าเขาคิดว่าเขาจะสั่งแบบนี้เขาก็จะเอาแบบนี้เอออารมณ์แบบนี้นะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยไพ่บอกว่า คุณมีโอกาสมากที่จะต้องไปเผชิญกับคนในลักษณะแบบนี้นะคะมันจะไม่ค่อยราบรื่นการทำงานจะไม่ค่อยราบรื่นมันจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นเนื่องจาก บุคลิกของคนที่ว่ามาลักษณะคนนี้จะเข้ามามีอิทธิพลกับการงานของคุณในระยะนี้นะคะ แล้วก็เรื่องของ เอ่อ ความรักและความสัมพันธ์บอกไปแล้วเนาะเมื่อกี้ในระยะนี้ก็ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆหน่อยชาวราศีธนูค่ะแม่โบโฮขอเป็นขออภัยค่ะชาวราศีมังกรแม่โบโฮขอเป็นกำลังใจให้คุณน่ะมันเป็นเดือนที่คุณมีทั้งงานเข้าคืองานก็พุ่งเข้าหาปัญหาก็ไม่ยอมที่จะแบบนะเป็นมิตรกับคุณเลยอ่ะคือเก่งก็เก่งนะงานก็เยอะนะแต่ก็ยังต้องเจอคนแบบคอยจะแบบขัดแข้งขัดขาอยู่ตลอดต้องบอกอย่างนี้นะคะจงภูมิใจในความสามารถที่คุณมีค่ะชาวราศีมังกร แล้วใช้ สติ กำกับ ตอนที่คุณจะต้องสื่อสารให้ดีในทุกมิติค่ะไม่ว่าคุณจะคุยกับลูกค้าคุยกับคนที่อยู่ในระดับที่เป็นหัวหน้าคุณ หรือคุยกับคนรักของคุณแล้วทุกอย่างมันจะคลี่คลายไปได้ด้วยดีแม่โบโฮเป็นกำลังใจให้นะคะในส่วนของเดือนสิงหาคมนี้เนาะในไพ่นะคะถามว่าแม่โบโฮมีอะไรแนะนำไหม ถ้าคุณอยากทำบุญทำได้เลยนะคะ ไปทำได้นะคะคุณทำบุญในเรื่องของเอ่อจะทำสังฆทานอะไรก็ได้นะคะแล้วแต่เลยหรือคุณจะไถ่ชีวิตอ่าไถ่ชีวิตสัตว์อย่างเงี้ยนะคะปล่อยปลานะหรือไถ่ชีวิตโคกระบือสัตว์ใหญ่อะไรประมาณนี้ค่ะก็ทำได้เหมือนกันเพื่อความสบายใจของคุณต้องบอกแบบนี้นะคะดังนั้นแล้วคุณรู้ keyword แล้วนะคะชาวราศีธนู การสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญสำหรับคุณจริงๆค่ะในเดือนสิงหาคมนี้นะคะเป็นกำลังใจและขอส่งมอบพลังดีๆให้กับชาวราศีธนูขอให้ผ่านพ้นในทุกอุปสรรคเลยสำหรับเดือนสิงหาคมนี้ค่ะท้ายวิดีโอนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กับแม่โบโฮด้วยเป็นกำลังใจให้แม่โบโฮด้วยนะตั้งใจทำสิ่งดีๆให้คุณแบบนี้นี่แหละนะคะอยากให้คุณได้เอาข้อมูลแบบนี้ค่ะไปใช้เตรียมรับมือกันว่าจะมีอะไรที่เราจะต้องระวังบ้างนะคะแล้วก็ใครที่สนใจในเรื่องของการพยากรณ์ส่วนบุคคลติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างเลยนะคะแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปค่ะแม่โบโฮจะพยายามมาอัปเดตวิดีโอแบบนี้ให้กับคุณเหมือนเดิมเลยนะคะใครไม่อยากพลาดกดกระดิ่ง Subscribe เอาไว้ได้เลยค่ะแล้วเจอกันใน อี พี ต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ